ครับสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องมามื้อนี้ มากิน น้ำพริกสะเดาน้ำแสงดาวคือเก่าเด้อนะเอ้า พริกสะเดาพี่น้องเบิ่งผักกระเดา ครบ เบิดน้ำเจียวพี่น้องเอ้ย มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เลยพี่ทางต่างประเทศเด้อมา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 กินนำกันเลยจันดารา ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยที่ส่งดาวมาสนับสนุนน้อง ให้ร่ำรวยๆเบิดสุผู้สุคนประสบผลสำเร็จเนาะบ่ว่าผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเลยมามาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้นะ อ่ะโอ้ผักสลัดใหม่ๆกรอบๆผักก็มาส่วนน้อยนึงนี่ล่ะ <laughs> โอ้ ทีนี้แซ่บๆรสมื้อนี้นะ ผักบัวก็มาเป็นต้นแล้ว <laughs> นี่ผักกระเดาพี่น้องดอกผักกระเดางามงาม มาเด้อพันผักกระเดาพี่น้อง แซ่บรสมื้อนี้นะ นี่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่ใส่หน่อยนึง ปลาดุกพี่น้อง เดี๋ยวอีหุ้ยไปเลยเนี่ย มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะปูนต่อผักเต็มอันเนี้ยน้ำเจียวบัดนี้ น้ำเจียวมะขามเปียก จวดพี่น้องเอ้ยฮ้อนๆหาเฮ็ดแล้ว เผ็ดแห้งจักหน่อยนึงก่อนเผ็ดแห้งสักจักหน่อยนึงพี่น้อง ปื๊ดเถอะ <laughs> มาเด้อมาเด้อ เอา สุดยอดเนาะ เริ่มมาได้ไปเฮ็ดแล้วพี่น้องเด้อแซ่บขนาด ค่อยมักขนาดนี้ ว่าสิเฮ็ดหลายมื้อละบ่ได้เฮ็ด อันผักกะเดานี่แม่นอัน จังได๋มันบางคนบ่เห็นปัจจุบันยามนี้มีบ่อันนี้เป็นผักกะเดาที่บ้านข้อยซื้อแต่ตอนนั้นมันเป็นหลายๆมันมีหลายๆนะพี่น้อง ซื้อมาแล้วเราลวกบัดนี้บ่ต้องลวกสุกหลายลวกพอเขียวๆหน่อยนึงเฮาซ่องแข็งไว้ ตอนนั้นมีหลายๆนะ แล้วก็ อย่างน้ำใจเอามาเฮ็ดกินบัดนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บสุด ใส่แล้วเนาะปลาเนาะ <laughs> ลืมใส่ปลาปั่นไปปั่นมา เผ็ดจัดจ้านดีขนาดเผ็ดแห้งกิน คำละหน่วยมาเด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอกินก่อนขอกินก่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บ คนพันธุ์กินข้าวจ่ายอยู่พี่น้องเนาะแซ่บจริงเนาะ ผักอะไร หยิบซาล้างข้าวหน่อยหนึ่งพี่น้อง มามาพี่น้องส่วนผักมันก็กรอบกรอบ หุบใส่หุบใส่เลยกระเดา พันนี่นะมันขาดผักซีบ่ได้พี่น้อง ขาดได้อยู่แต่บ่แซ่บ ขึ้นกับคนมักเนาะพี่น้องเนาะแต่คันเป็นข่อยหันสิกินพันหันต้องมีผักซีคันบ่มีผักซีหันก็แบบกินได้ก็บ่แซ่บ <laughs> สีดเออปลา <laughs> เอาเฮียเก็บใส่ กินพิธีพิธีอะไรเนาะเอากินเองพี่น้องไง เอา ใส่บาดนี่ยัดเข้าไป <coughs> เอาใส่บาดนี่โอ้ พี่น้องเอ้ยเห็ดอุยุอยู่เข้าปากบ่นี่ บางคนอาจจะไม่เคยกินนะจะอธิบายให้ฟัง <laughs> มีรสชาติ ขมหน่อยนึงผสมใส่กับผักเลยมาใส่กับน้ำแจ่วส้มหวานมาดิ ซัดกัน มันมันจากปากเลยอู้ค่ะ แซ่บกินรสเลย เปื่อยได้กินแล้วสิติดใจพี่น้อง เบิ่งดอก งามงาม บางคนมันอาจจะบ่มักขมก็ใส่หน่อยนึงเนาะ อันนี้ก็บ่ขมหลายผู้ดีอำลำพี่น้อง ค่อยหัน นักเลงกินขม <laughs> กินสองคำหนึ่งปากว่าเบิดแล้ว <laughs> ตัวนี้ เอา โอ้สลัดไปน้อยโพดตัวนี้ มามาพี่น้องนี่ของเพชรแห้งอย่างอดปอดอย่างนี้นิดนึง <laughs> กับ <coughs> ก่อนมาเคยกินไปเห็นด้วยพี่น้อง ผู้ใดพันได้เคยเห็นกินแบบเห็ดกินมันก็พี่น้องเด้อ สำหรับข่อยแล้วมันแซ่บมากแบบนี้ <laughs> คนหน่อยหนึ่ง อืมเยี่ยม มามาพี่น้อง แบบ <laughs> ยอดเลย แซ่บขนาด แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ไม่บ้าผมแซ่บ ใบผักมันน้อย <laughs> น้ำจองแซ่บต้มหวาน น้ำคำไปแซ่ น้ำคำไปแซ่ก่อน ต้มพี่น้อง <laughs> อันนั้น แซ่บแซ่บพี่น้อง เลยมักพันแล้วไปเห็ดแบบข่อยนี่ แซ่บ หมกเผ็ดกับหมกเผ็ดแห้งก็ใส่อันนั้นหน่อยอันนั้นหน่อยก็แล้วพี่น้องเลยดิ <laughs> คักพี่น้อง อิ่มแล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ยได้อำลาพาจากแล้วเบิดสองตัวพี่น้อง อิ่มคักอิ่มเนี่ยแซ่บหลาย ถ้าท้องลงจังหน่อยสิไปกินไหม <laughs> เอาครับขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องปงไปเบิดสุผู้สุคนผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ส่งดาวให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะทางเอื้อยพี่ทางต่างประเทศและก็คำแนะนำต่างๆครับขอบมุกขอบใจอีกครั้งหนึ่งเด้อขอให้มันร่ำรวยๆเบิดสุผู้สุคนขอให้ผ่าน คลิปไปนำกันพี่น้องช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะไปละมื้อนี้นะบ๊ายบาย